แองเจล่ามีเชื้อสายอิตาเลียนเต็มตัว เธอเกิดและเติบโตที่เมืองบรูคลินในมหานครนิวยอร์ก เธอมีเพื่อนชายที่รักและใกล้ชิดเป็นนายแพทย์คนหนึ่งของโรงพยาบาลแห่งนี้ เขามีเชื้อสายอังกฤษ หมอที่ประจำโรงพยาบาลนี้ส่วนใหญ่ล้วนแต่จบจาก UCLA แทบทั้งสิ้น จนแทบจะเรียกว่าเป็นธรรมเนียมของที่นี่ก็ว่าได้ ลักษณะเฉพาะตัวของความเป็นคนเลือดร้อนดังกล่าว เธอจึงได้รับสมญานามว่าเป็นคนแข็งกระด้าง ดุดัน ซึ่งก็เป็นสมญานามเฉพาะที่อื่นเท่านั้น หาใช่ที่แผนกของเธอไม่ สำหรับแผนกของเธอนั้น เธอคือแม่พระของคนไข้ผู้มีศิลปะในการรักษาเยียวยาเป็นเลิศ สำหรับผู้ร่วมงาน เธอรักและห่วงใยทุกๆคน ขณะที่แองเจล่าเดินเข้ามาถึง ราโมสพยาบาลประจำแผนกกุมารเวชยืนอยู่หัวเตียงคนไข้เรียบร้อยแล้ว เอาละพวกเรา เธอกล่าวเสียงต่ำ เป็นไงตรวจพบอะไรบ้างแล้ว และอย่างไม่ต้องพักรอคำตอบ แองเจล่าก้มตัวลงดูทารกน้อยที่อยู่ในอาการซึมเซาทันที เฝือกชนิดชั่วคราวสวมรัดอยู่เหนือต้นแขนขวาอันบอบบาง แม่เด็กเป็นคนพามาเองค่ะ ลาโมสรายงาน แม่เด็กบอกว่าเด็กตกลงมาแขนหักค่ะ อืม ก็เห็นอยู่โต้งๆแล้วว่าแขนหัก ไหน ช่วยหมอพลิกตัวเด็กหน่อยสิ ระวังหน่อย พวกเธอเหล่านั้นค่อยๆช่วยกันพลิกร่างของเด็กหญิงผมสีน้ำตาลอ่อนอย่างเบามือ ดวงตาดำกลมโตของแม่หนูว่างเปล่า ในขณะที่แพทย์หญิงบูเชรีทำการตรวจร่างกายอยู่นั้น เธอมีมาตรการว่า ในกรณีที่เด็กคนใดก็ตามที่ได้รับบาดเจ็บขั้นรุนแรงจากสิ่งที่เรียกว่าอุบัติเหตุ เธอจะต้องทำการตรวจส่วนอื่นๆทั่วร่างกายอย่างละเอียดลออ และอาการกระดูกหักในเด็กเป็นอันตรายร้ายแรงกว่าที่เกิดขึ้นกับผู้ใหญ่ในจุดเดียวกันหลายเท่านัก เธอตรวจดูสีข้างของร่างกายก็พบว่าปกติ แต่ที่กระดูกสันหลังออกจะเว้างอมากกว่าปกติไปสักหน่อย ขาทั้งสองข้างแข็งแรงและยาวเท่ากัน ตับกับม้ามก็นับว่าทำงานได้ดี เธอค่อยๆดึงกางเกงในของเด็กหญิงออก เพื่อตรวจดูบริเวณอวัยวะเพศ เอ๊ะ นั่นอะไรกัน ที่แก้มก้นด้านขวามีรอยแผลไหม้เป็นรูปกรวยอยู่3จุด แม้มันจะเป็นรอยแผลเก่า แต่ก็เห็นได้ชัดว่าครั้งหนึ่งแม่หนูจะต้องเจ็บปวดเพราะมันอย่างแสนสาหัส มาดูรอยนี้กันสิ ค่ะ ดิฉันเห็นรอยแผลนั่นแล้วค่ะคุณหมอ แต่ดิฉันก็ไม่มั่นใจนัก ดิฉันคิดว่า รอยแผลแบบเนี้ยต้องเกิดจากปลายบุหรี่แน่นอน เมื่อกี้เนี้ย คุณราโมสบอกว่าแม่เด็กเป็นคนพามาเองใช่ไหม ค่ะ คอยข้างนอก ราโมสยื่นสมุดบันทึกงานประจำวันให้แองเจล่า เมื่อเธอมาถึงยังห้องนั่งพักคอยผู้ป่วยนั้น เธอหยุดยืนค่อยๆผ่อนลมหายใจออก และสูดเข้าลึกๆ สายตาอันเจนจัดกวาดไปรอบๆห้องมองหามารดาของเด็กหญิง นั่นไง ต้องเป็นหญิงสาวคนนั้นแน่ๆ เธอยังสาว สะสวย แต่งกายประณีต กำลังนั่งอย่างกระสับกระส่าย คุณฮาร์เปอร์ใช่ไหมคะ โรวีน่าเงยหน้าขึ้นจากกระดาษเช็ดหน้าที่เปียกชื้นไปด้วยน้ำตาอย่างรวดเร็ว ดิฉันคือแพทย์หญิงบูเชอรี่ ฉันมีอะไรอยากจะซักถามเพิ่มเติมหน่อยค่ะ เธอกล่าวถามต่ออย่างรวดเร็ว คือว่าคุณสูบบุหรี่ไหมคะ ไม่ค่ะ เลิกแล้วค่ะ สามีดิฉันเกลียดบุหรี่เกลียดเหล้ามาก เขาเป็นคนเจ้าระเบียบสะอาดสะอ้าน คุณหมอรู้ไหม แต่ปัจจุบันเนี้ยเราหย่ากันแล้วนะคะ ถ้าอย่างนั้นพ่อเด็กก็ไม่ได้อยู่บ้านแล้วสิคะ ตอนเกิดอุบัติเหตุเขาก็ไม่เห็นสิคะ ไม่อยู่ค่ะ ทำไมหมอจึงถามเรื่องบุหรี่ล่ะคะ ค่ะ คือว่ามีรอยแผลไหม้จุดเล็กๆหลายจุดที่ก้นของเด็กค่ะ หมอเพียงแต่สงสัยว่าเด็กอาจจะถอยหลังชนเอาปลายบุหรี่เองก็ได้นะคะ ค่ะ ก็มีอยู่ครั้งสองครั้งเหมือนกัน คือก่อนที่ดิฉันจะเลิกบุหรี่นะคะ แมรี่เจนแกล้มอยู่เรื่อย ชอบกระโดดโลดเต้น เดี๋ยวก็ชนนั่น เดี๋ยวก็ชนนี่ แกเป็นเด็กประสาทอ่อน ร้องไห้อยู่บ่อยๆ ดิฉันไม่รู้ว่า แองเจล่าก้มลงเปิดแฟ้มออก จดบันทึกเพิ่มเติม คุณโรวีน่าคะ จากคำบอกเล่าของคุณหมอ คิดว่าเด็กจะต้องได้รับการตรวจเช็คประสาทการทำงานของร่างกายให้ละเอียดกว่านี้ ฉะนั้นหมอจะขอเอาตัวเด็กไว้ที่โรงพยาบาลต่อสัก 2-3 วัน จะตรวจเช็คอะไรกันอีกเหรอคะ แองเจล่าเงยหน้าขึ้นจากการจดบันทึก เพราะน้ำเสียงที่โรวีน่าพูดกับเธอส่อแววกระด้างอย่างไม่พอใจแฝงอยู่เล็กน้อย ก็เอ็กซเรย์ดูแขนเด็กนั่นแหละค่ะ แล้วหมอจะตรวจรวมถึง เอาเถอะค่ะ ดิฉันเข้าใจค่ะ ดิฉันขอโทษที่ถามจุกจิก เชิญหมอทำตามที่เห็นสมควรเถอะค่ะ งั้นหมอจะสั่งให้เตรียมห้องเลยนะคะ ดูเหมือนโรวีน่าจะระลึกถึงอะไรขึ้นมาได้ เดี๋ยวก่อนค่ะ คืนพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของหนูนาน่า นาน่าคงจะเสียใจมากเชียวค่ะ ถ้าแมรี่เจนไม่ได้ไปร่วมงานวันเกิดของแก ถ้าแค่เพียงตรวจเช็คร่างกายแค่นั้น พรุ่งนี้เย็นดิฉันมารับแมรี่เจนกลับคงได้มั้งคะ ถ้างั้นคุณกลับเถอะค่ะ หมอจะจัดการเรื่องเด็กเดี๋ยวนี้เลย แองเจล่ากล่าวแนะ พยายามฝืนน้ำเสียงให้มั่นคง เพราะขณะนี้จิตใจของเธอเองก็ว้าวุ่นในการเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจอย่างกระทันหันของตัวเองเช่นนั้น รอยยิ้มหวานปรากฏบนใบหน้าของโรวีน่า ขอบคุณค่ะหมอ แต่ดิฉันคิดว่าลูกควรจะกลับบ้านพร้อมดิฉัน แองเจล่าฝืนยิ้ม ก็ได้ค่ะ เอางี้ก็แล้วกัน คุณลงไปคอยที่ห้องคาเฟเทเรีย หากาแฟดื่มฆ่าเวลาไปพลางๆก่อน เพราะอย่างไรก็ต้องเสียเวลาอย่างน้อย1 ชั่วโมงอยู่ดี เมื่อโรวีน่าทำอย่างที่เธอได้แนะนำแล้ว แองเจล่าหันหลังเดินกลับเข้ายังห้องตรวจเช็คร่างกาย อย่างช้าๆ เธอก็ตกอยู่ในห้วงภวังค์ การตัดสินใจครั้งนี้ถูกต้องแน่หรือ หรือว่าเธอได้พบอะไรบางอย่างจริง ความรู้สึกเธอย้อนกลับไปยังสมัยเมื่อประจำอยู่ที่บรูคลิน เหตุการณ์ที่เด็กถูกกระทำการทารุณ ถูกทอดทิ้ง ถูกฆาตกรรม ค่อนข้างเป็นตัวเลขที่สูงเอาการ และก็ไม่ยากที่จะวินิจฉัยถึงสาเหตุเหล่านั้น เพียงแต่ขอให้ได้เห็นพ่อแม่ของเด็ก เพราะพ่อแม่ของเด็กเหล่านั้น บ้างก็เมาแอ๋มาให้เห็น บ้างก็แสดงกริยาขู่กรรโชกเอากับหมอ บางคนถึงกับตรงเข้ามาชกต่อยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเลยก็มี แต่เหตุการณ์ที่เธอกำลังเผชิญอยู่มิได้เป็นเช่นนั้นเลย โรวีน่ามิใช่คนประเภทอย่างว่า มันจึงทำให้เธออึดอัดยุ่งยากใจที่จะสรุปว่าหล่อนเป็นแม่ประเภททารุณลูก แม้ว่าหลักฐานจะปรากฏให้เห็นอย่างแจ่มชัดก็ตาม แองเจล่า บูเชลีเป็นธิดาคนโตของกรรมกรท่าเรือ เธอมีน้องทั้งหมด 4 คนด้วยกัน การที่เธอสามารถไต่เต้าจนเป็นแพทย์หญิงขึ้นมาได้ ก็เพราะความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า ประกอบกับความอุตสาหะวิริยะอย่างสูงสุด เธอทำงานในตอนกลางวัน และก้มหน้าก้มตาเรียนอย่างหนักในเวลากลางคืน ในช่วงขณะศึกษาอยู่นั้น เธอให้ความสนใจในวิชาเกี่ยวกับปัญหาพ่อแม่กระทำการทารุณเด็ก เธอเลือกลงเรียนวิชาด้านนี้อย่างเอาใจใส่ ผลจากการเรียนรู้ เธอได้นำออกมาใช้ในชีวิตจริงอย่างคุ้มค่า มีหลายประเด็นที่มีค่าอย่างมหาศาล ที่เธอได้สรุปมาจากการปฏิบัติงานอย่างคร่ำเคร่ง เช่น หัวข้อที่ว่า การสัมภาษณ์ครั้งแรกจะพบว่า พ่อแม่ที่กระทำการทารุณลูก มักจะมาพบแพทย์แต่เพียงลำพังผู้เดียว หัวข้อที่ว่า พ่อแม่ส่วนใหญ่ที่กระทำการทารุณลูก มักจะเป็นพ่อแม่ที่อยู่ลำพังผู้เดียว หรือไม่ก็มีอารมณ์ว้าเหว่หงอยเหงาอย่างหนักจากคู่สมรส หรือไม่ก็จากสังคมที่ตนอยู่นั้นๆ และโรวีน่า ฮาร์เปอร์ ก็อยู่ในกรณีดังกล่าวนี้เช่นกัน หัวข้อที่ว่า แม่ที่อายุน้อย มีแนวโน้มสูงมากที่จะกลายเป็นแม่ประเภททารุณลูก โดยเฉพาะแม่ที่ต้องการลูกที่เป็นทารกมากกว่าลูกที่โตแล้ว โรวีน่าเองก็จัดว่าเป็นแม่ที่ยังอายุน้อย และดูเหมือนจะมองแมรี่เจนเป็นทารกของเธอมากกว่าที่จะเป็นเด็กหญิงอายุถึง3 ขวบ หัวข้อที่ว่า พ่อแม่ประเภทนี้มักกล่าวหาว่าเด็กประสาท ขวัญอ่อน งุ่มง่าม และมักหาว่าพัฒนาช้าไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เช่นเรื่องการขับถ่าย เป็นต้น หัวข้อที่ว่า พ่อแม่ประเภทนี้มักชอบพูดถึงปัญหาความกดดันในชีวิตสมรส แต่ถ้าประเด็นเลื่อนมาที่ผลที่เด็กได้รับ ก็มักจะกลบเกลื่อนทันที และเธอเองก็ได้รับทราบเรื่องราวของพ่อแมรี่เจนเพียงเสี้ยวเดียวจากโรวีน่า แต่ดูเหมือนเธอจะไม่เต็มใจพูดถึงเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดจากบุหรี่ หัวข้อที่ว่า พ่อแม่ประเภทนี้ ยากนักที่จะยอมปล่อยเด็กเอาไว้ที่โรงพยาบาล แม้ว่าจะเอาไว้เพื่อตรวจเช็คก็ตาม แต่พอเธอเข้ามาถึงห้องตรวจเช็คร่างกาย หัวข้อต่างๆที่เธอเฝ้าครุ่นคิดก็เลือนหายไปทันที เพราะเบื้องหน้าของเธอคือแผ่นภาพเอ็กซเรย์กระดูกแขนของแมรี่เจน ภาพที่ปรากฏออกมาเป็นภาพกระดูกที่แตกบิดเป็นรูปเกลียว ปกติแล้ว อุบัติเหตุของเด็กในบ้านที่ถึงขั้นกระดูกหัก กระดูกจะหักออกเป็นท่อนหรือแตกเป็นชิ้นๆ อย่างเห็นเด่นชัด ไม่ใช่บิดเป็นเกลียวอย่างนี้ ในภาพบนแผ่นฟิล์ม กระดูกแขนขวาท่อนบนของแม่หนูแตกบิดเป็นเกลียวยาวถึงกับ1 ใน 4ของความยาวกระดูกทั้งหมด สวัสดีคุณหนู หมอชื่อแองจี้ค่ะ แล้วหนูล่ะจ๊ะ ชื่ออะไร แมรี่เจนค่ะ ใบหน้าแม่หนูค่อยคลายความกังวลใจลง ใบหน้ายิ้มละไมของเธอเคลื่อนเข้ามาเกยไว้ที่ขอบกั้นเตียงของคนไข้ แม่หนูอยู่ไหนคะ เด็กหญิงถาม อยู่ข้างนอกนี่เองแหละจ้ะ หนูไปโดนอะไรมาจ๊ะ แมรี่เจนมองหน้าแพทย์หญิงสักครู่ น้ำตาก็ค่อยๆเอ่อท้นเบ้าตาทั้งสองข้าง แองเจล่าเคลื่อนเข้ามาประชิดตัวเด็กน้อย ไล้เส้นผมสลวยอย่างนุ่มนวล หนูบอกหมอหน่อยได้ไหมว่าแขนหนูเจ็บเพราะอะไร ทันทีนั้นสิ่งหนึ่งก็เกิดขึ้น และสิ่งนี้เองที่เธอเรียกมันว่า หน้ากาก นั่นคือใบหน้าที่นองน้ำตาเรียบเฉยขึ้นมาทันที แววตาสงบนิ่ง เด็กหญิงพลิกหน้าเข้าข้างฝา ปากหุบสนิทนิ่ง ความเงียบเฉยที่แม่หนูแสดงออกมา คืออาการปกป้องมารดาอย่างเห็นได้ชัด และก็อาการดังกล่าวนี้มักเกิดกับเด็กๆที่ถูกกระทำทารุณ แองจี้พยักหน้าอย่างเข้าใจ เอาละ แมรี่เจน หนูนอนพักเสียเถอะนะคะ นายแพทย์ออริน เฮลเจอสัน เป็นแพทย์ผู้อำนวยการแผนกกุมารเวชของโรงพยาบาลซันตาคลารา ห้องทำงานที่โอ่โถงงามสง่าของเขาล้วนประดับด้วยไม้สักแกะสลักอย่างดี เครื่องทองเหลือง และเครื่องฝังมุกอันมีค่า นายแพทย์เฮลเจอสันเป็นชาวสวีเดนโดยแท้ อย่างน้อยๆก็มั่นใจได้ในสามชั่วคน ทั้งข้างฝ่ายภรรยาและตัวเขาเอง ฉะนั้นลูกชายของเขาจึงมีโครงสร้างที่เป็นชาวสวีเดน คือรูปร่างสูงหนา มีผิวพรรณสีชมพูเข้ม เขาเป็นคนค่อนข้างยึดมั่นตนเองเป็นสรณะ เอาเหตุเอาผลแก้ไขปัญหา และยึดความคิดเห็นของตนเป็นใหญ่ แต่การดำเนินชีวิตของเขามิได้เป็นเหตุเป็นผลเสมอไป แม้ว่าเขาจะไม่ถึงกับจัดว่าเป็นพวกหัวเก่าคร่ำครึ แต่เขาก็เป็นคนที่ติดในแบบแผนอะไรอยู่หลายอย่าง เขาต้องการให้คนเรียกเขาในตำแหน่งผู้อำนวยการ และเคร่งครัดต่อมารยาทสังคมที่เรียกว่าผู้ดีในวงการแพทย์ค่อนข้างมาก ฉะนั้นเขาจึงโกรธเป็นฟืนเป็นไฟที่อยู่ๆแพทย์หญิงผิวดำก็โผล่พรวดพราดเข้ามาโดยไม่ให้สัญญาณใดๆก่อน แพทย์หญิงบูเชอรี่อยู่ในอาการเร่งรีบ คุณหมอคะ ดิฉันรับคนไข้เป็นเด็กหญิงวัย3 ขวบ ขณะนี้อยู่ชั้นล่างค่ะ สงสัยว่าจะอยู่ในกรณีถูกกระทำการทารุณ แม่ของเด็กไม่ยอมเอาเด็กไว้ที่โรงพยาบาล ดิฉันจึงอยากจะให้มีการเอ็กซเรย์กระดูกทั่วทั้งร่างเด็ก ก่อนที่จะปล่อยให้เด็กกลับบ้าน คุณช่วยโปรดกรุณาเคาะประตูก่อนที่จะเข้ามาจะได้ไหมครับคุณ บูเชอรี่ค่ะ บางครั้งดิฉันก็รีบจนลืมไปค่ะ คือว่าช่วงบนแขนขวาของเด็กมีอาการแตกบิด แม่ของเด็กบอกว่าเกิดจากที่เด็กตกจากเตียงเด็ก แต่เราก็ทราบกันดีค่ะว่าอาการกระดูกแตกบิดนั้นเกิดจากการกระชากและบิดท่อนแขน ไม่ใช่จากการตกจากที่ใดๆทั้งสิ้น แต่ก็อาจเป็นการตกเตียงก็ได้ ในกรณีที่เด็กตกลงมาในท่าที่เอาแขนสอดขัดกับซี่ลูกกรงหรือเตียง หรือไม่ก็อาจจะเกิดจากผ้าห่มพันแขนของเด็กก่อนที่เด็กจะตกลงมา หมอเฮลเจอสันกล่าวแย้งด้วยน้ำเสียงของผู้เชี่ยวชาญ แพทย์หญิงบูเชอรี่กล่าวค้านอย่างเหลืออดเหลือทนด้วยน้ำเสียงแหบต่ำ ก็นั่นมันเป็นกรณีที่ไม่เป็นจริงไม่ใช่เหรอคะ นายแพทย์เฮลเจอร์สันหมุนโทรศัพท์ถึงเลขาของเขาอย่างไม่สบอารมณ์ แองเจล่าพยายามมองไปรอบๆห้องเพื่อสะกดอารมณ์ที่กำลังพลุ่งพล่านขณะนั้น ลิเลียน ช่วยโทรบอกภรรยาผมหน่อยนะว่าผมจะไปช้า10 นาที คงประมาณสัก1 ชั่วโมงนะคะ แองเจล่าอดที่จะสอดขึ้นมากลางคันไม่ได้ ผู้อำนวยการแผนกถึงกับจ้องมองหน้าเธอเขม็ง เธอจึงรีบรายงานต่อทันที ขอประทานโทษค่ะ คือว่ามันมีมากกว่านั้นอีก คือที่ก้นเด็กมีรอยแผลไหม้ที่เกิดจากปลายบุหรี่ แล้วแม่เด็กบอกว่าเกิดจากความเลินเล่อของเด็กเอง ความเงียบอันเยียบเย็นปกคลุมบรรยากาศชั่วขณะ คุณจบวิชาการแพทย์จากที่ไหน หมอ บูเชรี่ค่ะ จบที่โรงพยาบาลเซนต์แอนโทนีที่บรุกลิน ทำไมเหรอคะ นั่นมันถิ่นสลัมนี่ แล้วก็เป็นแหล่งที่มีอาชญากรรมที่สูงแห่งหนึ่งทีเดียวใช่ไหม ใช่ แล้วยังไงล่ะคะ มองดูรอบๆคุณสิ คุณหมอบูชีเออรี่ เขายังคงไม่สามารถเอ่ยชื่อเธอได้อย่างชัดถ้อยชัดคำ ซึ่งอาจเป็นเพราะเขาต้องการกระทบกระแทกเธอก็ได้ ที่นี่น่ะไม่ใช่บรุกลินนะครับ แองเจล่าระงับสติอารมณ์อย่างสุดความสามารถ เพื่อที่จะไม่ได้ให้มันระเบิดออกไป ดิฉันไม่สนใจหรอกค่ะ ว่าที่นี่คือสวรรค์หรือนรก หรือว่าที่ไหน ดิฉันรู้แต่ว่าขณะเนี้ย ดิฉันมีผู้ป่วยอยู่ในความดูแล เป็นเด็กหญิงอายุ3 ขวบ แขนหักอย่างเห็นได้ชัดว่าแม่ของเด็กเป็นผู้กระทำ และสิ่งที่ดิฉันต้องการความช่วยเหลือจากคุณหมอ ก็คือคำสั่งอนุญาตให้เอ็กซเรย์กระดูกเด็กทั่วทั้งร่าง เพื่อหารอยแตกหักส่วนอื่นๆ แม้ว่ามันจะหายแล้วก็ตาม ก่อนที่จะปล่อยเด็กไป เท่านี้ละค่ะ ใบหน้าหมอแฮนเจอร์สันบึ้งตึงขึ้นมาทันที ผมขอดูเด็กก่อน เขาลุกขึ้นเดินตามแองเจล่าออกมา แต่ก่อนจะถึงห้องที่แมรี่เจนนั่งคอยอยู่ เธอได้ยินเสียงเขาร้องทักใครคนหนึ่งขึ้น โรวีน่า หนูเองน่ะเหรอนั่น โรวีน่า ฮาร์เปอร์กำลังนั่งอยู่บนม้าไม้ตัวยาวใกล้ๆกับบันได แองเจล่าชำเลืองดูใบหน้าที่ผ่อนคลายออกมาทันทีอย่างเห็นได้ชัดของหล่อน ก่อนที่จะถลาวิ่งเข้าสู่อ้อมแขนของหมอเฮลเจอร์สัน โอ้ อาหมอคะ โรวีน่าสะอื้นไห้ หนูดีใจจังที่พบอาหมอที่นี่ แมรี่เจนบาดเจ็บค่ะ หนูทิ้งลูกเผลอประเดี๋ยวเดียวเท่านั้นเอง ลูกก็เลยพลัดตกจากเตียงค่ะ นายแพทย์เฮลเจอร์สันลูบไล้ศีรษะของหล่อนอย่างปรานี สายตาที่มองข้ามไหล่มายังแองเจล่าราวกับจะลุกเป็นไฟ โธ่เอ๊ย ฉันรู้จักเด็กน้อยคนนั้นดีเสียยิ่งกว่าอะไร อยู่ๆก็ต้องมาเจ็บตัวน่าเวทนาจริง แล้วยังจะต้องมาถูกสงสัยให้มากเรื่องอีก หรือไง เขาหันมาออกคำสั่งกับแองเจล่าอย่างไม่สบอารมณ์ คุณช่วยไปตามหมอกระดูกที่ดีที่สุดที่ห้องข้างล่างมาพบผม ผมต้องการให้มาตรวจเด็กเดี๋ยวนี้เลย เด็กจะต้องได้กลับบ้านใน1 ชั่วโมงนี้แหละ เขาก้มลงพูดปลอบใจหล่อนสองสามประโยค ก่อนผละเข้าห้องตรวจเช็คร่างกาย พร้อมกับตวัดสายตาดูแคลนผ่านใบหน้าแพทย์หญิงบูเชรี่ แองเจล่าประจันหน้ากับโรวีน่าตาต่อตาประสานกัน คนหนึ่งยังคงเชื่อมั่นในความคิดของตนอยู่ อีกคนหนึ่งนั้นทั้งสะใจทั้งเย้ยหยัน ขณะที่แองเจล่าเข้ามายังห้องตรวจเช็คร่างกายนั้น ก็เป็นเวลาเดียวกับที่ แฮนเจสันเสร็จจากการตรวจสอบดูฟิล์มเอ็กซเรย์และกำลังก้มลงลูบไล้ศีรษะของเด็กหญิงอย่างพอเป็นพิธี แองเจล่าสบตากับลาโมสก่อนที่จะตรงไปหาคนไข้ของเธอ คุณหมอจะไม่ตรวจเช็คดูกระดูกส่วนอื่นๆของเด็กหรอคะ ไม่จำเป็นอะไรนี่ ดิฉันกล้าพนันว่าแม่ของเด็กกล่าวเท็จทั้งเพ นายแพทย์เฮลเจอร์สันหมุนตัวกลับมาประจันหน้ากับเธอ นี่ก็เป็นปัญหาอีกประเภทหนึ่งของพวกหมอที่ถูกฝึกอบรมมาจากย่านชุมนุมชนที่เสื่อมโทรมอย่างนั้น พวกนี้ก็ได้แต่เรียนรู้เฉพาะคนไข้ที่มีใจวิปริต จนเลยกลายเป็นนิสัยที่คอยจ้องแต่จะจับผิดผู้อื่น ไม่รู้จักผ่อนคลายอารมณ์ทำใจให้สบายบ้าง แม้แต่จะอยู่ในสถานที่ปลอดภัยที่สุด เอาละนะ ฟังให้ดีนะ ผมรู้จักกับโรวีน่า แอทเทอร์ตัน ตั้งแต่เธอเกิดเลยทีเดียว เธอเป็นเพื่อนกับลูกสาวผม พ่อเธอคือคุณโทมัส แอทเทอร์ตัน ซึ่งก็เป็นเพื่อนรักของผมคนหนึ่ง การที่คุณกล่าวหาว่าเธอเป็นแม่ประเภททารุณกรรมลูก นอกจากจะน่าเย้ยหยันแล้ว ยังเท่ากับคุณหมิ่นประมาทบุคคลในตระกูลคหบดีของเมืองนี้ทีเดียว แองเจล่าจิกปลายเท้ายึดพื้นไว้ ประกอบกับสายตาของลาโมสที่มองมายังเธออย่างเตือนสติและแฝงไว้ซึ่งความเห็นใจ จึงช่วยยึดเหนี่ยวอารมณ์ของเธอไว้ได้ ค่ะ ดิฉันหวังว่าพวกเขาคงจะให้อภัยดิฉัน เธอกล่าวอย่างหนักแน่นต่อไปว่า แต่ดิฉันจะต้องรายงานทุกสิ่งไปตามที่ดิฉันวินิจฉัยค่ะ คุณจะทำอย่างนั้นไม่ได้ เขาเดินมาประชิดตัวเธอ ต่างยืนประจันหน้ากัน ร่างของเขาสูงใหญ่ค้ำศีรษะเธอ ราวกับว่าเธอกำลังยืนอยู่ข้างหอคอยฉะนั้น การกระทำของเขาเช่นนี้ ก็เพื่อจะเอาสรีระอันใหญ่โตเข้าข่มขวัญให้เธอกลัว ในฐานะที่ผมเป็นผู้อำนวยการของแผนกกุมารเวช ผมขอสั่งไม่ให้คุณกระทำการใดๆ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือรายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาหยุดทิ้งจังหวะเพื่อเป็นการตอกย้ำคำพูดของเขาทั้งหมด แองเจล่าผละออกมาในทันทีที่ถูกหมิ่นหยามเช่นนั้น คนอย่างเธอมิอาจถูกข่มขู่กันได้ง่ายๆด้วยวิธีนี้ เธอเกลียดและขยะแขยงวิธีการเช่นนี้มาก เธอตัวเล็กบางเป็นครึ่งหนึ่งของนายแพทย์เฮอร์เจอร์สันก็จริง ก็แล้วทำไมล่ะ ก็ในเมื่อเขาผิด เธอต่างหากที่ถูก เธอกรีดเล็บหัวแม่มือลงบนฟัน ถูไปถูมาเพื่อทดแทนความรู้สึกขณะนั้น และกริยานี้เช่นกัน ที่เธอมักถูกพ่อลงโทษเสมอถ้าท่านเห็น แต่บัดนี้เธอโตเกินกว่าที่จะถูกลงโทษเสียแล้ว และเธอเองก็จะพูดทุกอย่างที่เธอรู้สึก เธอจะทำไปตามที่เธอเห็นสมควร ตามแรงผลักดันที่เหยื่ออธรรมกำลังได้รับ เธอยกหูโทรศัพท์ขึ้นมาทันที ต่อโอเปอเรเตอร์ให้หน่อยค่ะ ค่ะ ดิฉันต้องการหมายเลขโทรศัพท์ของหน่วยบริการคุ้มครองผู้เยาว์ค่ะ ราโมสเดินตามมาหยุดยืนข้างๆ กระซิบเตือนว่า หมอคะ เขาสั่งไม่ให้หมอดำเนินการใดๆในเรื่องนี้นะคะ ใช่จ้ะ แต่ว่าหมอก็เป็นคน หมอก็มีปัญหาเหมือนกันนี่นา เข้าใจไหม บางครั้งหมอเองฟังอะไรไม่ค่อยชัดเหมือนกัน ลาโมสยิ้มอย่างเอาใจช่วย นั่นน่ะสิคะ สงสัยหมอเองก็คงจะต้องการการเยียวยาจากหมอคนอื่นเหมือนกันนะ บริเวณแคลิฟอร์เนียในเช้านี้ ปกคลุมด้วยเมฆหมอกระดับต่ำ อากาศจึงดูขมุกขมัว แต่ก็เย็นสดชื่น เพราะความชื้นในอากาศค่อนข้างบาง จึงเหมาะสำหรับที่จะวิ่งออกกำลังกายเป็นอย่างยิ่ง ใครก็ตามที่มาอยู่ยังชุมชนแห่งนี้ถึง5 ปี ก็จะต้องกลายเป็นสมาชิกชมรมวิ่งออกกำลังกายในตอนเช้าโดยปริยาย ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หมายความว่าบุคคลเหล่านี้รู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดี หากทว่าพวกเขาแทบจะไม่ได้พูดคุยกันเสียด้วยซ้ำ